คือ อ่าพี่โอครับที่ที่พี่โอเล่ามาคือผมถามแทนใจคนดูนะ
อืม
คือมันมีแบบพี่แบบทำไมต้องทำใส่กันคือเขาทำไปทำไมเพราะอะไรเขาต้องการอะไร
อืม อ่า
คือคือ
เนี่ยพี่ผมงงมากเลย
ทุกวันนี้
ครับ
โซเชียลมันเยอะ
ครับ
ของทุกวันนี้เยอะกว่าเมื่อก่อนนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เพราะตรงนี้อาจารย์ตรงไหนมีโทรตามได้ สมัยก่อนมันมันมันไม่รู้นี่มันไม่มีเขียนจดหมายอะไรทั้งสิ้นก็เลยว่าของมันทำกันเยอะ
ถ้าเป็นยุคสมัยนั้นผมพอเข้าใจแต่ยุคนี้ก็คือก็ยังมีคนที่ทำแบบนี้อยู่เหมือนกัน
มีมีแล้วก็ อาจารย์ด้วย ตัวดี
อ๋อ
เห็นแก่เงินเห็นแก่ทอง
ฮะ
ไม่สนใจว่า คนอื่นเขาจะลำบากหรือเปล่า
ครับ
นี่แหละสำคัญตรงนี้มากเลย
คือเรียกว่าพี่โอแบบพอสัมผัสได้ก็เลยเริ่มแบบเขาเรียกว่าเริ่มเดินทางมาสายนี้
ใช่
บู๊มาเลย
บู๊เลยเริ่มแรกเนี่ยไม่เคยถอนเลยเพราะว่าแต่เขาสั่งให้ไปถอนแล้วอย่าลืมนะว่าเราไม่เคย
ไม่ครับ ครับ
ฮะ
จำคำหนึ่งเอาไว้เลย ของเข้าตัว พ่อท่านปู่ท่านก็บอกว่า ช่วย
ครับ
ครับ
ไม่ต้องกลัวบนโลกนี้ ใครใหญ่กว่าพ่อถ้ามันใหญ่กว่าพ่อยอมเขาซะคำคนนี้ติดอยู่ในหัวตลอดเวลาเลย
ครับ
ถ้าใครใหญ่กว่าองค์ท่านได้เนี่ย
ครับ
ครับ
ยอมเลย
ยอมเลย
อืม
เห็นบอกว่าคือช่วยมาเรื่อยจนมาเจอเคสที่บอกว่าผีผีไรชอน
อ๋อไรชอน
อะไรชอนฮะ
ผีไรชอนยังไง
ไรชอนนี่เป็นแมลงอาจารย์จะเอาพวกแมลงเนี่ยเลี้ยงในของเน่าๆน้ำค่ำน้ำสกปรกใครโดนในตัวนี้เข้าไปเนี่ยจากสวยๆผิวขาวเนี่ยดำสนิทดำปื้อลือเลย ผิวเผานี่ไหม้หมดเลย
ฮะอันนี้คือลักษณะและอาการคนที่โดน
ใช่ผมก็ต้องโกนทิ้งนะ เหมือนเป็นเหาเหมือนเป็นเหาเกาะตัวมาตลอด
ครับ
แล้วน่ากลัวอย่างนึงคือเสื้อผ้าใส่ได้แค่วันละชุดสมมติว่าเราใส่ชุดนี้ใช่ไหม
ครับ
เราก็สามารถซักเอามาใส่ได้ต่อใช่ไหมแต่ถ้าใครโดนตัวนี้เข้าไปปุ๊บเนี่ยพอซักเข้าไปปุ๊บมันก็ยังเกาะอยู่
อ่า
อ๋อ
อ๋อคือใส่
ซักยังไงก็ซักไม่ออก
ใส่ซ้ำไม่ได้
ใส่ซ้ำไม่ได้
ต้องทิ้งอย่างเดียว
ทิ้ง นอนบ้านก็ไม่ได้
ทำไมพี่แล้วงี้เราจะไปอยู่ไหนกันนะถ้าเราโดนไอตัวแมลงไรชอนเนี่ย
อ่ะ คือถ้ารังมันอยู่ที่บ้านมันเหมือนรังมด
ครับ
ถ้าคนโดนเนี่ยโดนอาจารย์เอาของใส่มาในบ้านเนี่ยพอกลับเข้าบ้านปุ๊บโดนเลยเพราะฉะนั้นต้องนอนตามปั๊มที่มีพระพรหมที่มีศาล
อืม
อ่าที่มีสาร
มีสาร
มันถึงจะไม่ค่อยมากวน
แล้วคนที่โดนอ่าแมงไรชอนเนี่ยครับเคสเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับพี่พี่โอฮะ
อยู่ขอนแก่น
ขอนแก่น
ขอนแก่น
โทรมาหาบอกอาจารย์ ช่วยหน่อย
ครับ
เขาไปถอนมาหลายที่แล้วแต่ไม่หลุด
ครับ
ไอ้เราก็ไหนส่งรูปมาดูดิ
อืม
พอดูปุ๊บโอ้โหโดนเต็มคาราเบลเลยก็เลยบอกว่ามาหาอาจารย์นะ
ครับ
ตังเขาไม่มีแล้วก็เลยบอกมาหาอาจารย์ ขับรถจากขอนแก่น
ครับ
มาถึงตอนเช้าบ้านเลยเราก็อัดรายการเสร็จง่วงนอนเข้ามาแต่เช้าแล้วก็โอเครู้ว่าโดนแล้วก็ไปทำพิธี
ฮะ
ต้องออกไปนอกบ้านนะ
แล้วแล้วเคสเคสเนี่ยครับพี่โอคืออาการตอนนั้นเขาหนักไหมเขาเขาลักษณะเป็นยังไง
หนักคือหนึ่งเลยนะก็คือถ้าแม่มาเจอตาย
โอ้
โอ้ยไม่ไปเจอตายเลย
เพราะมันกินข้างในไว้หมดแล้ว
โอ้
หมายถึงข้างในร่างกายเรา
ข้างในข้างในไปหมดแล้วอ่ะ
คือผอมสู้ผมดำผิวไหม้ผมต้อง
อ่า
คือหน้าเนอไปหมดจากคนสวยมันกัดกินเข้าไปข้างใน วิธีการแก้เนี่ย
ครับ
ทำน้ำมนต์อะไรขึ้นมา
อืม
แล้วก็ให้เขาดื่มพอดื่มปุ๊บ ไม่ถึงสองนาทีเดี๋ยวอ้วกพุ่งออกมาเลย
อื้อฮือ
ที่มันอัศจรรย์อย่างหนึ่งคือพอดื่มน้ำมนต์ไปเสร็จปุ๊บเขาดีขึ้นเลยตอนที่มาหานี่ซมแบบหมดแรงอ่ะ
ครับ
ครับ
เขาดีขึ้นเขาร้องไห้
เขารู้สึกมันคนมันต้อง
น่าจะรู้แหละรู้สึกว่าแบบ
คือคือเขาเขาร้องไห้เลยเขาวิ่งเข้ามากอดเลยแมลงออกมาจากผิวหนังเขาอะ
รู้สึกแหละเนาะ
ว้า
อืม
ตัวเล็กๆๆๆๆๆ
ตามผิวหนังตามรูขุมขนเราเนี่ยนะ
เออมันจะมันจะร่วงมาเป็นสะเก็ดแล้วเขาก็จะเอาไอ้ที่กิ้ง ไอ้ที่กิ้งผ้าเห็นไหม
อ่าครับไอ
รูดขนแมว
อารูดขนหน้า
อ่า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 เขาก็กิ้งให้ดู
ใช่ไหม อื้อฮือ
บอกนี่ไงอาจารย์แบบเฮ้ย แต่อีตอนที่ทำเนี่ยที่ถอนเนี่ยคือ วัดดวงเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ดีเดชะบุญคือมีอาจารย์คนหนึ่งอาจารย์ช่วงชัยแกอยู่ขอนแก่น
อา
เพราะตอนนั้นเราไม่รู้คาถา
ครับ
บอกเรียกแกป๋ามีเคสนี้มาเอาไงโหจัดเลยจะบ้าหรือเปล่า
<laughs>
กูไม่เคย
ให้กูลองซะแล้ว
มึงให้กูลองซะแล้ว
<chuckles>
เอายังไงดีวะบอกเล่นเลย
อา ครับ
แล้วเราไม่เคยนึกออกปะ
เข้าใจเข้าใจ
อ่าเข้าใจเข้าใจพี่
มันน่ากลัว
พี่อืม
พอเสร็จปั๊บพอถอนปุ๊บทางนู้นรู้ทันทีเลยนะ
โอ้ฝั่งโน้นคนที่ทำ
คนที่ทำของใส่
รู้เลย
อา
แล้วมันก็วิ่งเข้ามาหาแล้วด้วย
ก็คือแสดงว่าเคสนี้เคยเข้าตัวเข้าตัวไหมพี่
เคสนี้เข้าตัว
เข้ามันเป็นยังไงพี่อาการ
เหมือนมีอะไรมากัด
อืม
เหมือนมีอะไรมากัดเราอะ นึกออกปะ
นึกนึกออกนึกออก
อาการเขาเป็นไงเราเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่หนักเท่าเขา
อืม
แบบวิ่งเข้ามาปุ๊บจำเลยแขนข้างซ้ายปุ๊บวิ่งเข้าปุ๊บคันแบบโอ้โหแบบ
ยิบเลย
ยิบเลยยิบเลย
แล้วแก้แก้ยังไงพี่โอครับ
คือเราก็ทำพิธีของเราคือน้ำมนต์ขึ้นมา
ครับ
ครับ
แล้วก็ดื่มไปก็ลูบแล้วก็ปัดไปออกไปก็หาย เดี๋ยวหายแล้วรู้ป่ะ เดี๋ยวหายแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าถ้าไม่แข็งโดนล่วงแน่เพราะว่าเพราะว่าคนที่ทำใส่บอกว่าไอเนี้ยคือใครแก้ได้ถือว่าสุดยอดบอกว่าไม่มีแก้ได้คือ
ไม่มีใครแก้เขาได้
อ่าเขาคิดอย่างนั้น
อา อาๆแล้วเจอ
ทุกอาจารย์ที่ทำของคิดว่าตัวเองแบบไม่มีแก้ได้อ่ะ
ครับเจอจานโอเข้าไปเป็นไงล่ะ
อืม
เป็นไง
พี่โอแล้วแล้วเคสคนนี้คือเขาหายไปปกติดีแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ก็ฟื้นร่างกายก็ฟื้นตัวปกติอืม
ใช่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  ใช่
ถือว่าแบบโชคดีมาก
ใช่
ใช่
มาหาเจอพี่โอ
เออ
เออจริงโชคดีจริง
คือแล้วแล้วมาช่วยไม่คิดตังค์นะ
ครับ
อ่า
เขาไม่มีตังค์เราก็บอกไม่เป็นไรเอาค่าครูยี่สิบสองบาทพอ
ครับ
ครับ
อืมค่าครูยี่สิบสองบาทพอแค่นั้นเอง
ยังไม่หมดทุกคนพี่โอ
อืม
นอกจากอาไลชอนแล้วใช่ไหม
อ่าไรชอน
ยังมีว่าโดนของ คือยังไงครับพี่โอ้โหทำไมพี่โอเจอแต่คนโดนของกันจังเลย
แบบหนักอยู่เหมือนกันนะครับ
เออ
เขาเรียกว่าปลาไหลเผือก
ปลาฮะเดี๋ยวนะพี่เดี๋ยว
ปลาไหลเผือกก็คือปลาไหลตัวสีขาว
ปลาไหลปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือก
คือ
มันเป็นวิชาปลาไหลเผือก
ก็คือมาเป็นแบบวิญญาณเหรอพี่หรือเป็นยังไงครับ
เอาเป็นยานเป็นเป็นของ
เป็นของมะ
วิ่งเข้าไป รู้จักฝีไหมคน
ฝี
ฝีที่เราเป็นอะไรแล้วก็เป็นก็แล้วแต่
อ่า
อ่าครับ
มันเป็นรูใช่ไหม
ครับ
ครับ
แล้วปลาไหลมันต้องเข้ารูป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าก็คือรูอ่ะ เขาเรียกปลาไหลเผือกปลาไหลมันวิ่งเข้า
อ๋อ
วิ่งเข้าวิ่งออก
โอ้
มันก็อยู่อยู่ในท้อง ใครโดนพวกนี้ไปตรวจหาหมอเหอะรับรองว่าหมอก็บอกว่าเป็นฝี
อ๋อ
แต่ไม่ใช่
แล้วเคสที่พี่โอไปเจอนี่เป็นยังไงฮะ
คือเป็นตรงตรงขมับเนี่ย
คือมันจะเป็นเป็นร
เป็นรู
รูพรุนเลยใช่ไหมพี่
เป็นรูพุนเลย
อ่า
อ่าเราก็ต้องมีวิธีกรรมของเรา
ครับ
คือใช้ไข่ดึงออกมา
ใช้ไข่
ไข่ไก่นั่นแหละ
ไข่ไก่เหรอ
อ๋อ
ยังไงทำยังไงพี่
ดึงออกมาทำพิธีดึงออกมา
ดึงออกเอาเหมือนเอามาโปะแผลแล้วแล้วก็ดึงออกมา
อ่าตรงตรงนี้มันมี
ครับ
มันจะใช้แป้งแป้งหนึ่งอันนี้บอกไม่ได้เป็นความลับ
ครับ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 
ก็โปะแล้วก็ดึงออกมาถ้าไม่แก้นะก็ตาย ของทุกวันนี้มันเยอะมากตะปูเข็ม
ตะปู
ทุกอย่างปิง
แต่สิ่งที่ผมเห็นอันนี้ผมสงสัยเหมือนกันไอ้ตะปูเนี่ยที่ว่าเล่นของเอาเสกตะปูเข้าท้องเนี่ยที่ผมเห็นในตามแบบ
อ่าอ่าอ่า
เน็ตบีบมา <laughs> มันเป็นตะปูออกมา
อ่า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 
เออ
จริงๆด้วย
อ่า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 
เออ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 เคยเคย
แล้วอีกอย่างนึงคือโดนของแล้วก็เอาไข่ไก่มาแล้วแบบจากไข่ไก่สีเหลือง
เป็นสีดำ
อืม
ต่อมาเป็นสีดำ
อ่า
อันนี้จริง
มันคือเรื่องจริงเหรอพี่ <laughs> ผมงงเหมือนกัน
มันคือเรื่องจริง
จริงเหรอ
มันคือเรื่องจริงแต่ว่าถ้าพี่ทำเนี่ยพี่จะแบบไม่เตาะไข่ตรงนั้น
ครับ
ครับ
เพราะว่าของมันกระจาย
อ่าอ่าอ่า
โอ้
ห้ามเด็ดขาดต้องทำผ้ายันขึ้นมาแล้วห่อในผ้ายัน
อีกทีหนึ่ง
แล้วเอาไปเผาไฟ อย่ามาเตาะโชว์
อ่า
เตาะโชว์ไม่ได้ก็คือกระจายเลย
กระจายเลยมันก็เหมือนแบบเป็นวิญญาณเป็นผงไปแล้วที่มันกระเด็นออกไปอีก
อ่า ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นต้องต้องห่อในผ้ายันและเผาไฟทิ้งทันที
แล้วตะตะไอ้ที่เป็นตะปูอ่ะ บีบออกก็แบบ บางปั้งเสียงแบบ
อ่าอ่าอ่านี่นี่นี่
ใส่อืมอืมอืม
แก้มาคนน้องตรงหัวที่เจอเข็ม
โอ้ โห
สีกับไข่เอฟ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 วิ่งก็บุบ เข็มเลย
พี่โอแล้วเคสปลาไหลเผือกมันแก้ยังไงอะ
คนที่โดนนี่ชายแดน
มันต้องทำต่อ
ถ้าโดนมานานอ่ะ
อ่า
อ่าไม่ใช่ไล่ผีนะ
ครับ
ต้องแยกแยะก่อน
ครับ
ครับ
อ่าครับ
ถ้าผีจะจับหัวก็หม่อมเป่าพุทธก็ไปแล้ว
ครับ
อ่า
แต่ของมันโดนฝัง บางคนโดนเข้ากระดูก
โอ้
ต้องใช้เวลาแก้ อืมต้องแก้แบบ สามครั้งขึ้นน่ะ
สามครั้งขึ้น
ต้องเอาออกแล้วก็จะต้องหมดไป
มากสุดพี่โอกี่ครั้งที่พี่โอเคยเจอมา
ห้าวัน
ห้าวัน
ห้าวันเลยเหรอ
เราก่อนที่เราจะแก้ให้ใครเราต้องมั่นใจว่าแบบว่าเออเราทำได้หรือเปล่า
เราทำได้
ครับ
จิตเราเป็นกุศลหรือเปล่า
ครับ
เราต้องการเงินเขาหรือเปล่า
ครับ
ถ้าเราไม่ต้องการเงินเขามีจิตศรัทธาในการที่จะช่วยคน ครูบาอาจารย์อยู่กับเรา แก้เขาเลย
นอกจากว่าเคสของปลาไหลเผือกแล้วนะพี่โอ
อืม
ล่าสุดสาวตั้งครรภ์
อืม
พี่โอเพิ่งไปช่วยมา
หนูไม่ไปไม่ได้
เดี๋ยวไปดู วีที อาร์ กันครับผม
ปู่บอกแต่เมื่อคืนแล้วว่าหนูไม่ไปไม่ได้
หนูไม่อยากไป
หนูไม่ไปไม่ได้
อ่ะ
ไปกี่อาจารย์มาหลายเก๊ทั้งนั้นเลยดิ
อันนี้พี่โอไปหาเขาที่บ้าน
นะแต่ที่นี่แปด ไปโคราช
อ๋อนี่โคราชเหรอพี่
แม่งหาหลายอาจารย์มาก พระสององค์อะ
โอ้
เอาไม่ออกอะ
จริงเหรอ
ดู
คนที่มันเอามา หนูกลับคืนไป
นั้นเดี๋ยว อาจารย์จะส่งกลับคืนไปนะ
จะไปอยู่กับคนที่มันเอามา
เออเดี๋ยวจะส่งกลับไปคืนที่ออกมานะ ตามนั้นนะ กลับไปอยู่นะ
จะตัวเด้อไปแท้ๆเด้อ
แล้วไปนะไม่ต้องกลับมาอีกแล้วนะ รับปากแล้วนะ สัญญาแล้วนะ เออหรืออยากไปเกิด
ไม่ ไม่อยากไปเกิด
นั้นกลับไปอยู่กับเจ้าของเดิมนะ โอเคไหม
โอเค
รับปากอาจารย์แล้วนะ รับปากแล้วนะลูก แล้วแล้วหนูมาจากไหนเนี่ย
เขาไม่ให้หนูบอก
เออบอกมาอาจารย์อยู่นี่ มาจากไหน
ไม่ให้หนูบอกเขาจะทำร้ายหนู
เออไม่ต้องกลัวอาจารย์อยู่นี่ อยู่ที่ไหนมาจากไหน จากไหน ทางนู้นใช่ไหม
เอาสุดที่
แล้วหนูเป็นอะไรตายเนี่ยลูก
หนูผูกคอตาย
หนูผูกคอตาย
ย
เออเป็นเป็นผีทอมนะ
อันนี้เหรอ
เออ
ผีทอม
ผูกคอตาย
พี่โอ อันนี้คือสาวที่ว่าตั้งครรภ์ท้องใช่ไหม
ใช่นะ
น้องชายของเขานะ
เขาโทรเข้ามาบอกว่าช่วยหลานผมหน่อย
ครับ
บอกว่าโดนของ เขาไปหามาหลายที่แล้ว
ก็คือไม่หายใช่ไหมพี่
ไม่หลุดบังเอิญไปขอนแก่นพอดีไปหาลูกศิษย์ที่ขอนแก่น
ครับ
ก็เลยแวะที่อำเภอปะทายโคราชมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วนะ
อ่าใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วก็แวะค่อยปุ๊บเดินเข้าไปหาเขาเขาเขาสั่นแบบแบบ เขาสั่นเลย
พอเห็นเราปุ๊บ
เห็นปุ๊บเขาสั่นเลย
ครับ
พอสั่นปุ๊บ เราก็ต้องเฟดตัวออกมาก่อนเพราะว่า
อ๋อรู้
ท้องอยู่
เออต้องเฟดออกมาก่อน ต้องเฟดเขาไม่ได้เขาจะสั่นเราก็ไปทำน้ำมนต์นู่นนี่นั่นไป
ครับ
ก็เลยเจรจาเขาว่า มาจากไหนอย่างไงใครส่งมาเราก็ถอนให้เป็นผีผูกคอตาย
คนนี้นะฮะคนที่โดนนี่คือเป็นผีผูกคอตายที่เข้ามาอยู่ในร่าง
ที่เข้ามาอยู่ในร่างนี้ แล้วเขาจะวิ่งให้รถชนหลายรอบแล้วเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้นะ
ใช่ วิ่งให้รถชนหลายรอบแล้ว นี่ถอนออกไปนี่คือผีที่ผูกคอตายเนี่ยไปแล้วนะ
ครับ
แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ยังค้างอยู่
ณตอนนี้
ณตอนนี้ยังอยู่เขาอีกหนึ่งอย่างคือปอบ
ปอบเหรอ
ใช่
คือ มีผีผีตนหนึ่งอยู่ในร่าง
อืม
แล้วล่าสุดก็คือปอบ
ปอบ
คือเขากลับเข้ามาหรือเขาก็อยู่ด้วยกันตั้งนาน
เขาอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว
อยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามันคือเราเราไล่ออกไปแล้วแต่แบบเฮ้ย
ทำไมไม่หมด
ไม่ไม่หมดมันค้างอยู่มันอะไรมันค้างอยู่
อ่าครับ
เสร็จปั๊บน้องสาวเขาเนี่ยแหละ
ครับ
โทรมาหาอาจารย์ที่อาจารย์ถอนวิ่งเข้ามาหาหนูด้วย เราก็หลับตาดู
เฮ้ย
วิ่งเข้าไปหาน้องสาวเขาด้วย
อ้าว
แล้วก็หลับตาดูเขาบอกเฮ้ยนี่มันปอบนี่หว่า น้องสาวเขาก็โดนเหมือนกัน
ค่ะง่ายๆก็คือว่าคนที่ว่า ท้อง
อืม
ก็โดนปอบ
ใช่
น้องสาวของเขาก็โดนเหมือนกัน
น้องสาวเขาก็ท้องเหมือนกัน
ท้องเหมือนกัน
ก็โดนปอบเหมือนกัน
ก็โดนปอบมีปอบสองตัว
มีปอบ
ใช่
อยู่ในครอบครัวนั้น
สองคน
ใช่
ก็คือยังไม่หายเลยตอนนี้ยัง
ยังยังเดี๋ยวต้องไปเคลียร์เนี่ย
ต้องไปเคลียร์อยู่
ยังไม่จบยังไม่เสร็จสิ้นกระบวนความ
คือตอนที่ว่าพี่โอรู้ว่ามีปอบติดเข้าไปนี่คือตอนนั้นพี่โอกลับมาแล้ว
คือกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
คือเราถอนไอ้ไอ้ผีหัวขาดไอ้ผีผูกคอตายเนี่ย
ครับอ่าครับ
เคยจบไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่อีปอบเนี่ยยังอยู่น้องคนนี้เขาโทรมาบอกอาจารย์เหมือนว่ายังมีอะไรอยู่
อ่า
เราก็ดูปุ๊บเฮ้ยนี่มันปอบนี่หว่า
อืม
เราก็บอกรอหน่อยนะเดี๋ยวอาจารย์จะกลับไปช่วย
อ่า
พอเราก็ติดงานรายการอยู่แล้วไง
ครับครับ
ครับ
เราก็ถ่ายทำรายการอยู่แล้วแล้วเขาอยู่อำเภอปะทาย และอีกอย่างหนึ่งเรา ไปแล้วน้องไม่มีตังค์นะคือแบบเราต้อง
เราไปช่วยด้วย
ต้องช่วยอ่ะและค่าน้ำมันเราอีกนึกออกไหม
เข้าใจเข้าใจครับ
เราก็ต้องแบบคือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตังค์ได้ก่อนนะเดี๋ยวจะไปช่วยปะทายนะเกือบถึงขอนแก่นนะ
ครับ
อืมไกลมาก
เออ
ไกลนะติดกับขอนแก่นเลยนะ
ครับ
เออเราก็สัญญาเขาว่าเดี๋ยวจะกลับไปช่วยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราอาจารย์เก็บเงินเรียบร้อยก่อน
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าพี่โอช่วยข้ามประเทศด้วยแต่พี่โออยู่ไทยพี่โอช่วยข้ามประเทศคือช่วยยังไงพี่คุยคุยไลน์ใช่ไหมครับหรือว่าแบบ
อ่ะ อ๋อ ลูกศิษย์
ลูกศิษย์
อยู่อยู่ที่ฮ่องกง
อยู่ที่ฮ่องกงเลยใช่ไหม
อ่าเขาเขาโทรมาดูดวง
ครับ
อืม
เขาเป็นผู้หญิงที่ทำงานอยู่ที่ฮ่องกงเขาก็โทรมาดูปุ๊บเราก็ทักเขาปั้ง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 โอเคอาจารย์แบบศรัทธาบอกเขาว่ามีลูกใช่ไหม
ครับ
ลูกพึ่งไม่ได้เลยนะ
ลูกพึ่งไม่ได้
ลูกเขาพึ่งไม่ได้เลยพึ่งหาหาความพึ่งพาจากลูกเนี่ยคนนี้ไม่ได้เลยสองคน
ไม่ได้ ครับ
ไม่มีทางแล้วก็ไม่ได้เลยมีมีแต่เรื่องมาให้
ฮะ
ครับ
อืม
อืม
คือบอกมีเท่าไหร่ก็ให้ลูกหมดเราก็ทักเขาก็เลยแบบ เออเกิดความศรัทธาแล้วก็เลยบอกเอางี้แล้วกันพี่เดี๋ยวผมสวดพลิกดวงชะตาให้เพราะตัวแกก็โดนของมาเหมือนกัน
อ้าวโดนของอีกแล้ว
อ้าวเหรอ
โดนของเหมือนกันแต่ว่าของอ่ะที่แกโดนอ่ะมันไม่แรงมาก
อ่
ครับ
นึกออกไหม
า นึกออกนึกออก
เราก็แนะนำวิธีว่าอ่ะ เดี๋ยวพี่ไปเอาไปศาลจีนนะ
ครับ
ครับ
ไปศาลจีนที่ที่ฮ่องกงอะแหละ
ครับ
แล้วไปเอาขี้ธูปมา
ครับ
ธูปที่ศาลจีนที่เขาไหว้กันน่ะ
อ่า
เอามาใส่ในน้ำดื่ม
ครับ
แล้วก็ส่งคาถาบทนี้ไปให้เขา
ไปให้เขา
ให้เขาดื่มสามวัน ของมันก็จะหลุดที่เกาะมาแต่ปัญหาคือเรื่องครอบครัว
อืม
เอาเรื่อง
ก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวผมสวดหนุนดวงให้สวดตรงนั้นคนเดียวเนี่ยสองชั่วโมง
อืม อืม
แล้วควันก็เต็ม
อยู่ตรงหน้าเลยใช่ไหม
ขมือขมือ ใช่ใช่
อันนี้เดี๋ยวว่าทีมงานบอกว่ามี วี ที อาร์ เดี๋ยวไปดู วี ที อาร์ กันครับตอนที่อาจารย์โอทำพิธีโอ้อาจารย์พี่โอก็จะต้องทำพิธีอย่างนี้
อ่า แม่งสวดนานมากและในห้องควันแม่งทั้งหมดธูปทั้งหมดร้อยร้อยกว่าดอกอะ
สองชั่วโมง โอ้โห
โอ้โห
แล้วคิดดูว่า สวดรอบหนึ่ง รอบหนึ่งปัก สามกระถาง
สามกระถาง
ทั้งหมด เก้ารอบ
เก้ารอบด้วย
บทคาถาหนึ่งอะ
โอ้
เยอะมาก
เยอะมากสวดหนึ่งปุ๊บปักหนึ่ง จบไปสวดปุ๊บปักหนึ่ง
รุ่น รุ่นนี้ไม่เรียกควันละเรียกสโมก
สโมก
โอ้โหแม่งเต็มแบบ
โอ้
แม่งเต็มห้องอะแม่งแบบโคตรพ่อโคตรแม่เต็มห้องเลยแบบน้ำหูน้ำตาแม่งไหลเนี่ย
เขาจะ
เนี่ยสวดสวดพลิกดวงชะตาใครดวงตกอย่างเงี้ยอัดเลยเนี่ย
สุดยอด อันนี้ใช่ไหม อืม โอ้มันเป็นอย่างนี้
ใช่
คือพี่โอก็นั่งสวดอยู่ตรงนั้นสองชั่วโมง
สองชั่วโมงแต่เขาต้องมีชื่อนามสกุลเดือนปีเกิดอันนี้ทำสามอันนี่คือตัวเขาแล้วก็ลูก
อืม
รอลูกสองคนไง
สองคน
ทำพิธีทำพิธีอยู่ที่ไทยส่ง
ใช่
นะ
ต่อไปถึง
ใช่
ที่นู่น
เขา
อ่าถึงฮ่องกง
ฮ่องกง
อืมถึงฮ่องกง
แล้วแล้วแล้วเคสนี้เขาโดนของอะไรมาครับ
เป็นของ เกี่ยวกับเสน่ห์เขาไปโดนผู้ชายคนหนึ่งที่เคยชอบเขาเนี่ยทำใส่
ครับ
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่
อ๋อคุ้มครองอยู่
อ๋อ
มันก็เลยเข้าได้แค่สิว
อ่าครับ
soft soft คือ soft ลงมาอีก
ๆซอฟๆอ่ามัน soft ๆเขาโดนสิวๆแต่ก็ยังโดนอยู่
ครับ
คือทำอะไรไม่ค่อยขึ้น
อ๋อ
เงินเก็บไม่ค่อยอยู่
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็
อ๋อดีขึ้นไหมครับ
บอกเขาแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเขาสวดพลิกดวงชะตาให้เขาไป
อ๋อ อื
อืม
ม ต้องบอกเลยว่า ต้องขอบคุณพี่โอ๋มากๆเลยวันนี้ขอบคุณพี่โอ๋ก่อนเลยนะขอบคุณมากๆ
อืมใช่ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ
ที่แบบว่ามาเล่าประสบการณ์เล่าเรื่องราวลี้ลับให้ซันเนี่ยเกิดมาก็เพิ่งเคยได้ยินจากพี่
เออ
ใช่พี่
โอ๋เหมือนกันหลายๆเรื่อง
อืม
ไม่คิดไม่ฝันว่าทุกวันนี้ยังจะมีแบบนี้อยู่เหมือนกัน
มัน คือเปิดโลกจริงนะครับ
ใช่เปิดโลกมาก
เปิดโลกสำหรับตัวผมมาก
ใช่ทุกคนฮะผมฝากไว้เลยนะอะไรที่แบบไม่ไม่ไม่เห็นด้วยตาเปล่าของเราอ่ะอย่าคิดว่าไม่มี
ใช่ครับ
จริงครับ
ต้องบอกว่าคือเรื่องพี่โอทั้งหมดคือแบบเขาเรียกว่ามูทะลุฟ้า
อืม
บูบูทะลุจอ
บูเออบูทะลุ
เออ
อ่า
จออ่า
นั่นแหละครับก็คือเดี๋ยวเราจะตามพี่โอไปว่าพี่โอจะไปแบบ บูสู้ผีบูบูบูสู้ผีที่ไหน
บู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 เออบู อ่าโอเคครับ
อ่า
เดี๋ยวตามไปดูว่าบูที่ไหนมั่ง
ใช่ไหมล่ะ ใช่ฮะ
ใช่
การช่วยคนในได้บุญ
ครับ
มันได้บุญกุศลมาก
ครับผม
ช่องนี้จะเจริญเติบโต
อ่
อ
นึกออกไหม
า
่า
อ่า
ได้ครับผม
สาธุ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 
เออ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปตามพี่โอไปบู๊กันว่าพี่โอเนี่ยจะพาพวกเราไปบู๊กันที่ไหนนะครับแล้วนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมรายการ
ใช่ครับ
The Sixth สัมผัสที่ หก ของเรานะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
subscribe กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้พวกเราสามคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V Plus คอลลาเจน เสริมสร้างมวลกระดูก และการทำงานของเซลล์กระดูกให้แข็งแรงยิ่งขึ้น ด้วยสารสกัดคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากประเทศญี่ปุ่น ทางเลือกสิ่งดีๆ ต้อง V Plus คอลลาเจน